สวัสดีค่ะ นักเรียนป หนึ่ง ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูตุ๊กตาจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนในเรื่องที่สองนะคะ เรื่องอะไรคะนักเรียน ใครอ่านได้อ่านตามคุณครูเลยนะคะ การสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ อ่ะ เป็นเรื่อง อ่า เกี่ยวกับการสังเกตและก็การลงความเห็นจากข้อมูลครั้งที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะ ที่เราเรียนเกี่ยวกับการสืบเสาะใช่ไหมคะ การสืบเสาะคืออะไรคะนักเรียน การสืบเสาะก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลใช่ไหมคะ ด้วยวิธีการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ สังเกตนะคะ การสอบถาม การสืบค้นข้อมูลจาก คุณพ่อคุณแม่หรือว่าในหนังสือหรือว่าในอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากแหล่ง ที่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะ อันนี้เรา ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการสืบเสาะนะคะ ส่วนวันนี้เรื่องที่สองนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูล เมื่อเราสังเกตเสร็จแล้วเนี่ย เราจะลงความเห็นข้อมูลได้ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนมาดู วิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการสอน ของสสวท หรือว่าในหนังสือนะคะ ในหนังสือ แล้วก็แบบฝึกหัดเล่มนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่านักเรียนยังไม่ได้รับนะคะ นักเรียนจะได้รับเมื่อตอนเปิดภาคเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของหนังสือเห็นไหมคะ อันนี้จะเรียนคู่กันนะคะ ก็จะมีหนังสือเรียนแล้วก็แบบบันทึกกิจกรรมใช่ไหมคะ หรือเราเรียกกันว่าแบบฝึกหัดนั่นเองนี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เล่มหนึ่งนะคะ เล่มสองเราจะเก็บไว้เรียนเทอมสองนะ อ่ะทีนี้ ทีนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนมาเห็นหน้าตานะคะของแบบฝึกหัดนะคะ หรือแบบบันทึกกิจกรรมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวคุณครู ทำจอใหญ่ๆก่อนนะ นึงนะคะนักเรียน เพื่อนักเรียนจะได้เห็นหน้าตาของแบบฝึกหัดเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ เอาลงให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือให้นักเรียนโหลดนะคะ เป็นใบงานนะคะ หรือใครไม่มีก็สามารถทำใส่ในสมุดได้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีหน้าที่สอง หน้าที่สองก็จะเป็นเขียนเป็นนะคะ เห็นไหม เขียนเป็นนะคะ เขียนคำว่าเขียนเป็นก็คือ เขียนคำว่าการทดไอการสังเกตเห็นไหมคะนักเรียนการสังเกตแล้วก็การลงความเห็นจากข้อมูลลักษณะแบบนี้เนาะเดี๋ยวคุณครู บาง นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะนักเรียนแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนนะคะดู ใบงานนะคะของคุณครูใครไม่มี เครื่องปริ้นนะคะนักเรียนไม่จำเป็นต้อง ไปปริ้นให้เสียตังค์นะคะนักเรียนสามารถเขียนลงในสมุดได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูให้ดูนะ นี่นะ นี่ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต่อจากเมื่อกี้ที่คุณครูให้ดูเนาะ นี่ แล้วก็อันสุดท้าย ก็จะเป็น เขียนเป็นนะคะแต่ว่าคุณครูจะ ทำเป็นไฟล์นะคะ ให้นักเรียนดูเนาะ อ่ะต่อไป นักเรียนก็ เข้าสู่บทเรียนนะคะเกี่ยวกับการสังเกตแล้วเนาะก่อนอื่นนะคะคุณครูจะถามนักเรียนก่อนว่า คุณครูจะถามนักเรียนก่อนว่าประสาทสัมผัสคืออะไรคะนักเรียนประสาทสัมผัสทั้งห้าคืออะไร นักเรียนทราบไหมคะประสาททั้งประสาทสัมผัสทั้งห้าคืออะไรคะ ประสาทสัมผัสทั้งห้าคืออะไรเอ่ย ประสาทสัมผัสทั้งห้าก็คือ การดมการฟัง การดูการชิมและก็การสัมผัสใช่ไหมคะอ่าหรือเราท่องแบบสั้นๆเลยท่องง่ายๆจดจำไว้ง่ายก็คือ ดูฟังดมชิมสัมผัส ดูฟังดมชิมสัมผัสอ่าดูนี่เราใช้อะไรดูคะนักเรียนใช้ตาใช่ไหมคะฟังนักเรียนใช้อะไรฟังคะ ใช้หูใช่ไหมคะนี่หูหูหู ใช้หูฟังต่อไปชิมใช้อะไรชิม ใช้ลิ้นใช่ไหมคะลิ้นในการชิมนะคะ แล้วก็สัมผัสล่ะคะ สัมผัส อ๋อสัมผัสก็คือใช้อะไรคะใช้ผิวหนังในการสัมผัสใช่ไหมคะอย่างเช่นคุณครูเนี่ย จับที่ใบหน้าของตัวเองโอ้ ทำไมใบหน้าของครูสากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็รู้ใช่ไหมคะว่ามันเป็นลักษณะยังไงใช่ไหมคะ อ่ะต่อไป ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ดูวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับวิดีโอการสอนนะคะ วิดีโอการสอนที่มันสอดคล้องกับ หนังสือเราใช่ไหมคะ ที่เมื่อกี้คุณครูให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ทำไมคุณครูถึงให้นักเรียนดูเพื่อว่าเวลาเปิดเทอมมา คนไหนที่ได้เรียนแล้วก็จะบอกว่าอู้ อ๋อจำได้แล้วที่คุณครูตุ๊กตาเคยสอนในบทเรียนออนไลน์ไงคะอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าเดี๋ยวครูให้ดูวิดีโอนะคะ แป๊บนึงนะเด็กๆใจเย็นๆนะคะ มาแล้ว มาแล้วนะ คุณครูขอตัดรูปก่อนเนาะ นี่มาแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูทำให้จอมันใหญ่ๆขึ้นเนาะ มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูกวางแล้วก็ทอดอีกแล้วค่ะ ครูกวางก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมใหม่กันค่ะ ครูกวางอยากจะขอทบทวนกิจกรรมเดิมกันหน่อยค่ะ เด็กๆยังจำเรื่องราวของการสืบเสาะหาความรู้ได้ไหมคะ การสืบเสาะคืออะไรคะ อืม การสืบเสาะก็คือการค้นหาคำตอบผ่านกระบวนการต่างๆ ดังนี้ค่ะ การตั้งคำถาม การรวบรวมข้อมูล การอธิบายสิ่งที่เราค้นพบ การเชื่อมโยงความรู้ของเรานะคะกับผู้อื่น และการสื่อสารความรู้ที่เราค้นพบให้ผู้อื่นทราบค่ะ สำหรับในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆค้นหาคำตอบผ่านกระบวนการต่างๆ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนจังเลยอะครับอืมถ้าได้กินไอศกรีมก่อนไปทำกิจกรรมสักหน่อยก็คงจะดีอะ
งั้นเราไปซื้อไอศกรีมกันค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
อืม มาแล้วค่ะ ครูกวางอยากให้เด็กๆนะคะ สังเกตสิ่งที่ครูกวางถืออยู่ค่ะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร อืม เด็กๆใช้วิธีการใดในการสังเกตคะ สังเกตอย่างละเอียดเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าคืออะไร อยากให้เด็กๆลงความเห็นจากสิ่งที่เด็กๆสังเกตเลยค่ะ อะไรนะคะหืมอืมครูกวางได้ยินแว่วๆค่ะว่าเด็กๆบอกว่าสิ่งนี้คือไอศกรีม เด็กๆอยากกินด้วย แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวครูกวางจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับไอศกรีมมาให้เด็กๆแล้วก็ทอดช่วยกันอ่านค่ะ
ได้เลยครับ ทอดจะตั้งใจอ่านสุดๆไปเลย
โดยเรื่องราวที่เด็กๆและทอดจะได้อ่านต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูล ซึ่งจากเรื่องนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ประสาทสัมผัสในการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว และการใช้ประสบการณ์ในการลงความเห็นจากข้อมูล ก่อนที่จะไปอ่านเรื่องราว ครูกวางอยากให้เด็กๆช่วยกันคิดค่ะว่าการสังเกตทำได้โดยวิธีใด และเมื่อกินและดมไอศกรีมจะลงความเห็นจากข้อมูลได้ว่าอย่างไร เด็กๆคงอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องพร้อมๆกันค่ะ
ในวันที่อากาศร้อนวันหนึ่ง แม่กับฉันแวะซื้อไอศครีม วันนี้ฉันเลือกไอศครีมรสมะนาว เพราะไม่เคยกินรสนี้มาก่อนเลย เมื่อแม่สั่งไอศครีมมาให้ ฉันก็เริ่มสังเกตไอศครีมของฉันทันที ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆ ทั้งการดู การดม การชิม การฟัง และการสัมผัส ฉันพบว่าไอศกรีมของฉันเป็นก้อนกลมๆ สีเขียว ใส่อยู่ในถ้วยที่ทำจากขนมปังกรอบ
จากเรื่องราวที่ได้อ่านกันไป เด็กๆคิดว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไอศกรีม เด็กๆคงรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เด็กๆเนี่ยออกเสียงถูกกันไหมคะ แล้วเด็กๆเขียนถูกกันหรือเปล่า เด็กส่วนใหญ่มักเรียกว่าไอติม หรือไอศครีม แต่จริงๆแล้วเราต้องเรียกว่าไอศกรีมนะคะ แล้วการสังเกตไอศกรีมล่ะคะ เด็กๆมีวิธีการสังเกตอย่างไร อืม ใช่แล้วค่ะ เราสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัส ทั้งการดู การดมกลิ่น การชิมรส การฟังเสียง แล้วก็การสัมผัส เพื่อให้เราได้ข้อมูลจากสิ่งที่เราสังเกตค่ะ จากการสังเกตไอศกรีม ไอศกรีมนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ อืม ใช่แล้วค่ะ เป็นก้อนกลม มีสีเขียว เก่งมากเลยค่ะ จากเรื่องราวในหน้านี้นะคะ ครูกวางมีคำที่อยากให้เด็กๆอ่านแล้วก็สะกดดูค่ะ คือคำว่าสังเกตและประสาทสัมผัสค่ะ ตอนนี้เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องราวกันต่อเลยค่ะ
ไอศกรีมรสนี้มีกลิ่นอ่อนๆ เมื่อฉันเริ่มกินไอศกรีมก็รู้สึกเย็นทั่วปาก รสชาติของไอศกรีมเปรี้ยวปนหวาน เมื่อฉันกัดถ้วยไอศกรีมก็ได้ยินเสียงถ้วยแตกดังครับ
จากเรื่องที่อ่านไป ครูกวางจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยการสังเกตไอศกรีมไปพร้อมๆกับครูกวางนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จากข้อมูลที่บอกว่าไอศกรีมนี้มีกลิ่นอ่อนๆ เราได้ใช้ประสาทสัมผัสใดในการสังเกตคะ อืม ใช่แล้วค่ะ การดมนั่นเอง และจากข้อมูลที่ว่าเมื่อฉันกินไอศกรีมเข้าไป ฉันรู้สึกเย็นทั่วปาก เป็นการใช้ประสาทสัมผัสใดในการสังเกตคะ อืม การสัมผัสนั่นเอง จากข้อมูลที่บอกว่าไอศกรีมก้อนนี้มีรสเปรี้ยวปนหวาน เป็นการใช้ประสาทสัมผัสใดในการสังเกตคะ อืม เป็นการชิมรสนั่นเอง จากข้อมูลที่บอกว่าเมื่อกัดถ้วยไอศกรีมก็ได้ยินเสียงแตกดังกรอบ เป็นการใช้ประสาทสัมผัสใดในการสังเกตคะ อืม ใช่แล้วค่ะ การฟังเสียงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวจากทอสกันต่อเลยค่ะ
จากการสังเกตไอศกรีมที่ฉันกินทำให้ฉันลงความเห็นจากข้อมูลต่างๆได้ว่าไอศกรีมรสนี้จะเป็นอีกรสหนึ่งที่ฉันโปรดปรานเพราะมีกลิ่นหอมและรสชาติอร่อย
จากเรื่องราวที่อ่านข้อความใดเป็นการลงความเห็นจากข้อมูลคะ อืม ใช่แล้วค่ะ การลงความเห็นจากข้อมูลก็คือไอศกรีมมีกลิ่นหอมและรสชาติอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวจากทอสต่อเลยนะคะ
อยากรู้ไหมว่าการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลเป็นอย่างไร และแตกต่างกันอย่างไรเราจะไปหาคำตอบกันโดยครูกวางจะพาไปหาคำตอบกันนะครับ
อืม ขอบคุณทอดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ครูกวางจะให้เวลาทอดไปทานไอศกรีมก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาทำกิจกรรมกันใหม่นะคะ การสังเกตเป็นการใช้ประสาทสัมผัสในการดู การดมกลิ่น การชิมรส การฟังเสียง แล้วก็การสัมผัสค่ะ ทำให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะต่างๆของสิ่งที่เราสังเกตค่ะ ข้อมูลเป็นการใช้ความคิดเห็นของเรา หรือใช้ประสบการณ์มาอธิบายสิ่งที่เราสังเกตได้ค่ะ เด็กๆเข้าใจคำว่าประสบการณ์ไหมคะ ประสบการณ์หมายถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ได้เคยกระทำหรือได้เคยพบเห็นมาก่อนค่ะ ดังนั้นการใช้ประสบการณ์มาอธิบายสิ่งที่เราสังเกตได้ นั่นคือการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะ เด็กๆ คะ จากกิจกรรมที่เราได้ทำไป เด็กๆ สังเกตไหมคะว่าครูกวางจะมีคำพูดที่พูดซ้ำๆพูดบ่อยๆ คือคำว่าอะไรคะ คำแรกนะคะ การสังเกต observing เป็นการใช้ประสาทสัมผัสในการดู การดมกลิ่น การชิมรส การฟังเสียง แล้วก็การสัมผัสค่ะ ทำให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะต่างๆของสิ่งที่เราสังเกต คำที่สองนะคะ การลงความเห็นจากข้อมูล inferring เป็นการใช้ความคิดเห็นของเรา หรือประสบการณ์ หรือสิ่งที่เราเคยค้นพบมาก่อน มาอธิบายสิ่งที่เราสังเกตได้ค่ะ เช่น เด็กๆเคยกินทุเรียนกันไหมคะ ทุเรียนหอมหรือเหม็น แล้วเด็กๆชอบหรือไม่ชอบทุเรียนคะ ความรู้สึกเหล่านี้ล่ะค่ะ คือการลงความเห็นจากข้อมูล วันนี้สนุกกันไหมคะ จากกิจกรรมวันนี้นะคะ เด็กๆได้รู้แล้วว่าการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลเนี่ยเป็นอย่างไร และแตกต่างกันอย่างไร จากกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติม แล้วตอบคำถามในรู้หรือยัง เพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ค่ะ และเด็กๆยังสามารถฝึกเขียนคำสำคัญในเขียนเป็นได้ด้วยนะคะ ในครั้งถัดไปนะคะ เด็กๆจะได้ทำกิจ
อ่านะคะ วันนี้นะคะนักเรียนก็ ได้ชมวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูถามนักเรียนก่อนนะคะ คุณครูถามนักเรียนก่อนว่า ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้างนะคะนักเรียน จำได้ไหมคะ ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้างอ่า อะไรบ้างคะนักเรียนก็คือ ดู ฟัง ดม ชิม สัมผัส ใช่ไหมคะ ดู ฟัง ดม ชิม สัมผัส ดูเนี่ยเราใช้อะไรดูคะนักเรียน ใช้ตา ใช่ไหมคะ ฟังใช้หูนะคะ หู ต่อไป ดมใช้อะไร ใช้จมูกนะคะ ใช้จมูกของเรานะคะ ต่อไป ชิมใช้อะไรคะชิม ชิมก็ให้เรียนใช้ลิ้นใช่ไหมคะ ต่อไปสัมผัส สัมผัสก็คือใช้ผิวหนังของเรานะคะ ในการสัมผัสสิ่งต่างๆนะคะอ่ะทีนี้ เมื่อเราได้ทำ เอ่อ <laughs> ขอขอโทษนะคะนักเรียน เมื่อเราชมวิดีโอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้ อ่าเดี๋ยวคุณครูย่อหน้าคุณครูลงก่อนเนาะ ย่อลงแล้วเล็กๆนะคะ ที่จริงแล้วหน้าครูก็ใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่นะคะ มาดูนะคะใบงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูล เขามีให้นักเรียนมันให้เลือกสามคำตอบ แต่ เราก็เติมนำตัวเลือกทั้งสามตัวเลือกไปเติมใส่ในอะไรคะนักเรียนในช่องเห็นไหมคะ การจุดๆๆเห็นไหมคะ ก็คือใส่คำว่า ฟังนะคะ ดมก็ใส่คำว่า ก็ใส่ตรงกลางแล้วก็ดูนะคะ ตามนี้นะคะที่คุณครู ใส่เอาไว้ให้นักเรียนดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใครเขียนเหมือนครูบ้างเอ่ยนะ ใครเขียนเหมือนครูบ้างคะ ต่อไปนะคะ มาดูใบงาน อันต่อไปนะคะ ใบงานอันต่อไปก็จะเป็น นี่ข้อที่สองนะคะนักเรียน ข้อที่สองเขาถามนักเรียนว่ายังไงคะ ข้อที่สองถามว่าเมื่อกินและดมไอศครีมนะคะ จะลงความเห็นจากข้อมูลได้อย่างไรนะคะ ข้อที่สองถามว่าเมื่อกินและดมไอศกรีมนะคะ จะลงความเห็น จากข้อมูลได้อย่างไร เขาบอกว่าเลือกคำไปเติมสิจ๊ะนะนักเรียนก็เลือกคำไปเติมใช่ไหมคะ มีคำว่าหอม เขียว แล้วก็อร่อยนะคะ ไอศกรีมรสนี้กลิ่นจุดๆๆและรสชาติจุดๆๆนักเรียนจะเติมคำว่าอะไรคะ คุณครูจะเติมคำว่า ไอศครีมนี้มี กลิ่นยังไงคะนักเรียน กลิ่นเขียวถูกไหม หรือว่ากลิ่นอร่อย เอ๊ะ คุณครูจะเติมคำว่ากลิ่นหอมและรสชาติเขียว อุ้ยไม่ใช่ และรสชาติอร่อยนะคะ ตามนี้เลย นักเรียนเติมเหมือนครูไหม ใครยังไม่เติมเหมือนคุณครูหรือว่าใครคิดไม่เหมือนคุณครูก็ไม่เป็นไรนะคะแต่คุณครูจะเติมแบบนี้เนาะถ้าเราบอกว่าไอศกรีม นี้มีกลิ่นเขียว ถูกไหมคะนักเรียนก็ไม่ถูกใช่ไหมคะกลิ่นก็คือหอมใช่ไหมอย่างที่เราดูตัวอย่างก็คือวิดีโอเกี่ยวกับทุเรียนใช่ไหมคะอันนี้คือการลงความเห็นจากข้อมูลใช่ไหม แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบทุเรียนเขาก็จะบอกว่าเหม็นใช่ไหมคะแต่คนไหนที่ชอบทุเรียนกินก็บอกทำไมได้กลิ่นหอมทุเรียนจังเลยอะไรอย่างเงี้ย นะรสชาติเป็นไงคะอร่อยใช่ไหมคะอ่ะต่อไปมาดูใบงานอันสุดท้ายก็คือเขียนเป็นใช่ไหมคะ เขียนเป็นนะคะก็ต้องให้นักเรียนนะคะเขียน เขียนเป็นตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำว่าการสังเกตนักเรียนก็ต้องเขียนการสังเกตแบบตัว ตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะแล้วก็มีอยู่สองบรรทัดใช่ไหมคะ อ่านี่คุณครูเขียนไว้ให้นักเรียนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนักเรียนจะต้องฝึกเขียนแล้วก็สะกดคำอ่านนะต้องเขียนให้ได้นะคะ วันนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะก็มีเพียงเท่านี้เนาะใครมีอะไรสงสัยอีกไหมคะ ใครมีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรนะคะคุณครูขอจบเรื่อง การสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลเพียงเท่านี้เนาะถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยให้ทักถามคุณครูได้เลยนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเด็กๆ